ไปไหน ตามคนมาแล้วค่ะ อีแพนเค้กอะมันไม่ได้ลงข่มขืนตายหรอกหัวบังฟากชักโครกตาย
ชักโครก
แพนเค้ก ออกมาช่วยพวกเจ๊หน่อย
โอ้ นี่มันตายไปตั้งนานแล้วทำไมกลิ่นมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ล่ะเจ๊
อันนี้ไม่ใช่เกลียนเก่าหรอกเกลียนใหม่ๆสดๆเลยเนี่ย